สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะคะสำหรับวันนี้เราจะแวะมารวบรวมโค้ดของเกม SD Gundam G Generation ETERNAL กันนะคะเพื่อนๆ เออใครยังไม่ได้กรอกโค้ดกันบ้างนะคะ เขามีอัปเดตโค้ดมาใหม่ด้วยนะ วันนี้เราก็จะรวบรวมให้ทั้งโค้ดใหม่แล้วก็โค้ดเก่าเลยสำหรับใครที่ยังไม่ได้ลองกรอกโค้ดเกมนี้กันนะคะ เพื่อนๆ มาดูกันก่อนว่าของที่จะได้ในช่วงนี้นะคะ มีอะไรกันบ้างนะปึ๊บเข้ามาดูกันเลย นี่ของเยอะแยะมากมายเลยนะคะเพื่อนๆ ตั๋วกาชาเนี่ยคือถ้าดูทั้งหมดแล้วโค้ดที่เขาแจกนะ ก็จะได้ตั๋วกาชานะคะตั้ง ห้า ใบเลยนะ แล้วก็รวมถึงมีพลังงานให้ด้วยนะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเขาแจกเพชรด้วยนะ เอาล่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าโค้ดตอนนี้นะคะ อัปเดตใหม่ล่าสุดนี่มีโค้ดอะไร สำหรับโค้ดอัปเดตใหม่ล่าสุดนะคะ ก็จะเป็นโค้ดนี้เลย G G E T S U R V E Y โค้ดนี้เนี่ยเราก็จะได้รับเพชรนะคะ เพื่อที่จะไปซื้อไอเทมหรือเก็บไว้สะสมไว้สุ่มกาชาเพิ่มกันนะคะ ถึง สามร้อย เพชรด้วยกันเลย และต่อมานะคะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นโค้ดเดิมแล้วนะ ที่สำหรับใครยังไม่ได้กรอกนะคะ ก็เดี๋ยวก็เก็บแล้วก็เดี๋ยวเอาไปกรอกทีเดียว เพราะว่าตอนท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวเราจะบอกด้วยว่าเราจะต้องเอาโค้ดนี้นะคะ ไปกรอกที่ไหนสำหรับเกมนี้เนี่ยมันไม่ได้กรอกกันในเกมนะ โอเค เดี๋ยวมาดูที่โค้ดกันเลยก็แล้วกันนะคะสำหรับโค้ดที่สองที่เรารวบรวมมานะคะ จี บี เอ เอส อี หนึ่ง นะคะ จะแจกตั๋วกาชาหนึ่งใบ และต่อไปนะคะก็จะเป็นตั๋วกาชาเหมือนกันนั่นก็คือโค้ด จี บี เอ เอส อี สอง ต่อไปนะคะจะเป็น ที เอส ที จี จี อี ที หนึ่ง นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตั๋วกาชานะคะเพื่อนๆ และต่อไปก็จะเป็น ที เอส ที จี จี อี ที สอง นะคะ ตั๋วกาชาหนึ่งใบ และโค้ดที่เป็นตั๋วกาชาใบสุดท้ายสำหรับช่วงนี้ อ่า ก็จะเป็น จี จี อี ที พี บี อันนี้ก็จะได้อีกหนึ่งใบไปเลยนะ โอ้ ก็ได้ห้าใบเลยนะ ได้หลายตัวอยู่ ถ้าใครโชคดีนี่อาจจะได้ตัวดีๆเจ๋งๆไปด้วยนะ และต่อมานะคะที่โค้ดสุดท้ายที่เรารวบรวมมาให้ในช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็น ที เอส วาย เอ็ม ซี อี ที นะคะ โค้ดนี้ก็จะได้รับพลังงานกันไปเลยนะคะ ห้าสิบ พลังงานเพื่อที่จะเอาไปใช้ในการลุยด่านหรือฟาร์มของต่อๆไปนะคะ นะ เป็นยังไงกันบ้าง มาดูที่วิธีการกรอกโค้ดเพื่อที่จะรับไอเทมกันดีกว่านะคะสำหรับวิธีการกรอกโค้ดเนี่ยก็จะต้องเข้าไปในเว็บไซต์ของเกมนี้นะคะ ก็คือ จี จี อี ที ดอท จี จี เอ ม อี ดอท เจ พี นะคะ แล้วก็จะเข้าไปดูในส่วนของที่เป็นหัวข้อภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะเป็น slash en นะคะอ่ะเมื่อเข้ามาที่หน้าเว็บแล้วนะคะ ก็ลองดูที่หัวข้อเมนูข้างบนของเว็บนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ มันจะมีหัวข้อที่เขียนว่า โปรโมชั่นโค้ดอยู่อ่ะสำหรับตรงนี้นี่แหละ กดเข้าไปปุ๊บนะคะ ก็จะมีปุ่มในส่วนของการล็อกอิน เราก็จะใช้ ไอ ดี ที่เป็น ไอ ดี ของเกมนะคะ ที่เราใช้เวลาแบบว่าเรามี ไอ ดี เจ๋งๆแล้วใช่ไหมมีตัวเจ๋งๆหน่อยนึงแล้วเนี่ย เออ แล้วก็เอา ไอ ดี นะคะ มากรอกตรงนี้เลย ก็จะเป็น ไอ ดี ของบันไดนะคะ กรอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ล็อกอินมาปุ๊บ ก็จะขึ้นหน้าจอของรายละเอียด ไอ ดี ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี ชื่ออะไร แล้วก็จะเป็นแบบโค้ดอะไรพวกนี้นะคะ เพื่อนๆ แล้วก็เลื่อนลงมาอีกนิดนึงเนี่ย จะเป็นส่วนของการกรอกโค้ดนั่นเองนะ ก็เราก็จะเอาโค้ดที่ได้นะคะ ที่รวบรวมมาแล้วเนี่ย ใส่ลงมาในช่องนี้เลย เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็ค่อยๆกรอกกันไปทีละโค้ดทีละโค้ดนะคะ กดตกลงแล้ว เวลาที่เราจะเข้ามาเช็คของเนี่ย ก็เข้ามาในเกม มันก็จะเข้ามาในหัวข้อกิฟต์นี้เลยนะคะ กดปุ๊บนี่ก็จะเข้ามาทั้งหมดแบบนี้เลย โอ้ย เยอะไหม เยอะไหมเพื่อนๆ <laughs> ก็ทำให้เรามีของเพื่อที่จะเอามาสุ่มหาตัวเจ๋งๆ แล้วก็ได้ซื้อของเพิ่มหรือว่าจะเอา เอ พี ไปลุยด่านเพิ่มกันต่ออีกนิดนึงนะคะสำหรับโค้ดต่อๆไป ถ้ามีอัปเดตมาใหม่เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะรวบรวม แล้วก็มาบอกเพื่อนๆ เหมือนเช่นเคย วันนี้ก็มาเฉพาะกิจนะคะ <laughs> ไปติดตามช่องเราได้ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัปเดตสักเท่าไหร่นะ ช่วงนี้ติดภารกิจนิดหน่อยนะคะ อาจจะมาแวบๆในช่องของ Here X Xzilla บ้างนิดหน่อยนะคะสำหรับใครอยากติดตามเราไปติดตามได้ที่ช่อง On s a v y นะคะ ก็จะมีท้ายคลิปเนี่ยก็จะเห็นเป็น channel เรากดเข้าไปติดตามกันได้ ก็เร็วๆนี้เดี๋ยวก็อาจจะกลับมาทำช่อง แต่อาจจะมีรูปแบบใหม่ๆอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวก็ให้เพื่อนๆลองติดตามกันละกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้นะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปของ channel นี้นะคะ รวมทั้งชอบคลิปนี้ด้วยนะ ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็อย่าลืมกด subscribe channel ของพวกเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วก็โค้ดที่จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆกันต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ไปก่อนนะคะ เจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย